สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะพามาตั้งค่านะครับ Google Chrome เวลาเรากรอกรหัสอะไรที่ง่าย ๆ ไปนะครับ แล้วมันชอบถามแบบนี้ครับนี่ครับ Check your password ครับก็คือรหัสผ่านเรามันกรอกง่ายๆนะครับกรอกง่ายเกินไป 1 2 3 4 แล้วมันเด้งเตือนตลอดเวลานะครับ เราก็สามารถไปปิดมันได้นะครับนี่ผมต้องโค้ดออกทุกครั้งนะครับ วิธีการนะครับ วิธีการก็คือให้ไปที่ตรงนี้ครับ จุดจุดจุดตรงนี้ครับ แล้วก็กดที่คำว่า setting นะครับ setting ตรงนี้ เมื่อมาแล้วครับ มันจะอยู่ในโหมดนี้ครับ private and security ครับ private and security นะครับ คลิกเข้าไป จากนั้นครับไปที่ security ครับตัวนี้ผมอัปเดตเป็น Google Chrome รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ มันจะเป็นแบบโหมดให้เลือกอยู่ 3 โหมดนะครับ โหมดที่ 1 คือโหมดแจ้งเตือนทุกอย่างครับ ปกป้องทุกอย่าง แล้วก็มีการแจ้งเตือนทุกอย่าง แล้วก็ผมให้คลิกตัวนี้ครับ no protection ครับ ตับนี่ครับTurn off turn off ครับ เรียบร้อยครับ ก็คือมันจะมีให้เลือก 3 โหมดครับ 1 2 3 นะครับ turn off มันไปนะครับ ถ้าเป็น Google Chrome รุ่น 94 นะครับ ณ ปัจจุบันที่ผมอัปเดตไปแล้วนะครับ มันก็จะไม่ถามอีกเลยนะครับ แต่ถ้าเป็น Chrome รุ่นเก่าเก่ากว่าผมนะครับ มันจะอยู่ในโหมดนี้นะครับ แต่ว่ามันจะมีคำนี้ครับ warn you if passwords are exposed in a data breach อะไรสักอย่างอะไรช่างมันนะครับ เอาคำนี้ก็แล้วกัน ถ้าเป็น Chrome รุ่นเก่านะครับคำนี้เลยมันจะมีปุ่มเปิดปิดอยู่ตรงนี้นะครับ มีปุ่มเปิดปิดตรงนี้นะ ท่านก็กดเปิดปิดเอานะครับ ปิดไว้มันจะไม่ถามนะครับ แต่ว่าเป็น Google Chrome ตัวใหม่นี่มัน off ตรงนี้เลย no นะครับ ตรงนี้เลยนะครับ มันก็จะไม่ถามนะครับทำไมถึงว่าไม่ถามเดี๋ยวผมจะลองเข้าให้ดูนะครับ ผมบอกแล้วนะ รหัสผ่าน1ถึง8ผมกรอกเข้าไป go มันก็จะ นี่ครับ เข้ามาแล้วมันก็จะไม่ถามอีกเลยนะครับ แต่ถ้าสมมติว่าผมไปตั้งใหม่เป็นใช้งานตรงนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นโค้ดรุ่นเก่าก็คือเปิดตรงนี้นะครับ ต้องเปิดปิดตรงนี้นะครับ ทางที่ดีคืออัปเดตดีกว่านะครับ มันจะได้เป็นตัวใหม่ เดี๋ยวผมจะลองออกให้ดูอีกครั้งนึงนะครับ ว่ามันจะกลับมาแล้วนะครับ ตัวนี้คือผมตั้งติ๊กโหมดนี้นะครับ มันจะถามผมนะครับ ดูนะ นี่ครับเห็นไหมผมเปิดโหมดนี้ไว้ มันก็จะถามแบบนี้ครับ แบบนี้เลย password คุณมันอะไรมันง่ายเกินไปว่าอย่างนั้นนะครับ ก็ลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับ วันนี้ผมก็มาสอนวิธีปิดแล้วนะครับ ก็คือ no protection เลยนะครับ แต่ถ้าเป็นรุ่นเก่าผมรุ่นเก่าก็กดตัวนี้ เปิดปิดแถวบริเวณนี้นะครับ